สวัสดีครับ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดงชาแนลนะครับ ก็วันนี้มีสิ่งที่เพื่อนๆรอคอยกันมาสักพักใหญ่แล้วนะครับ รวมกระทั่งผมด้วยนะครับเพื่อนๆ นั่นก็คือเจ้าสักทองหรือกล้ามทองนั่นเองนะครับ ก็วันนี้กลับมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ ไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ก็จะกลับมานะครับในรูปแบบตู้ EVO เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ก็แต่ละอันจะใช้กี่เพชรกี่พิมพ์เขียวนะครับเอ้ยกี่ลูกแก้วกี่พิมพ์เขียวนะครับ เราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ แพงสุดอันจะเป็นสีทองนะครับ หรือว่าสักทองนั่นเอง ก็จะใช้ 3 พิมพ์เขียวกับ 7 หิน EVO เลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับหล่อมากๆเลยนะครับ ผู้หญิงก็เช่นกันนะครับ ก็ลองลงมาก็จะเป็น สีฟ้านะครับ สักสีฟ้านะครับนี้ก็สวยนะครับเพื่อนๆ ก็จะใช้ 2 พิมพ์เขียวกับ 5 หิน EVO นะครับเพื่อนๆ ก็อย่างเคยผู้หญิงก็เช่นกันนะครับ และสุดท้ายถูกสุดนะครับ ก็จะเป็น 1 พิมพ์เขียวกับ 3 หิน EVO นะครับ ก็หล่อผมว่า ดำก็หล่อนะครับ น้ำเงินก็จะสว่างแบบ เท่ดีนะ สีทองก็จะสวยๆเลยนะเพื่อนๆ ก็แล้วแต่ ชุดนี้ไม่จำเป็นนะต้องแบบสีทองอย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆท่านไหนชอบสีไหนก็ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ ของแบบนี้ การแต่งกายก็มันแล้วแต่คนชอบจริงๆนะครับ แต่ผมถ้าเป็นไปได้ผมก็จะเอาสีทองก่อนนะครับเพื่อนๆ แต่ไม่รู้ว่าเพชรจะพอหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ เพราะมันตั้ง 7 หินเลยนะครับ ผมมีแค่ 3 หินนะครับ 3 หิน EVO นะครับ ก็เราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ เรามีเพชรอยู่ ประมาณ 5,000 เพชรนะครับ ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะครับ ก็ นี่เลย ตอนเช้าๆนี่ไก่ขันดังดีจังนะครับ ข้างบ้าน ก็ 1 ครั้ง 60 เพชรนะครับ 5 ครั้ง 270 นะครับ ก็จะประหยัดมา30 เพชรนะครับเพื่อนๆ ก็ไปลุยกันเลยนะครับ ครั้งแรกยังไม่ออกเลยนะครับเพื่อนๆ ลูกแก้วมา1ครับเพื่อนๆ ก็ยังขาดลูกแก้วอีก3นะครับ โอ้พิมพ์เขียวยังไม่ออกเลยนะครับ โอ้ออกยากเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ก็พิมพ์เขียวยังไม่มาเลยนะ โอ้โห จะกดสลับกันดูนะครับเพื่อนๆ โอ้โหยังไม่ออกเลยนะครับเพื่อนๆ หมดไปเยอะแล้วนะยังไม่ออกเลยนะครับ โอ้อะไรครับเนี่ยออกยากจังครับเกม เดี๋ยวผมกดแบบ รัวๆนะ พิมพ์เขียวมาแค่หนึ่งนะครับ โอ้โห เพื่อนๆ ผมว่างานเข้าแล้วล่ะ ออกยากเหมือนกันนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับ พิมพ์เขียวครบนะครับ แต่ก็ยังขาดลูกแก้วอยู่นะครับเพื่อนๆ ตึงจัดเลยนะสักทองเนี่ยตึงจัดเลยนะครับ โอ้โหเวลานี้พิมพ์เขียวมานะเพื่อนๆ จะกดแบบรัวๆเลยนะ ดูทรงแล้วน่าจะ ต้องเติมเพิ่มนะครับเพื่อนๆ ขาดอยู่หนึ่งเองนะครับเพื่อนๆลูกแก้ว เดี๋ยวผมจะลอง ลองไปก่อนนะครับให้หมดก่อนนะครับ โอเคนะเพื่อนๆเรายังขาดลูกแก้วอีก1ชิ้นนะครับเพื่อนๆ1อันนะครับซึ่งเพชรเราหมดไปแล้วนะครับ แต่ผมขอเวลาไปเติมเพชรสักครู่นึงครับขาดแค่อันเดียวจริงๆนะครับเพื่อนๆ หมดเยอะมากๆเลยนะครับอันนี้ ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ เรามาแล้วครับเพื่อนๆเราไปเติมเพชรเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ก็เราขาดอยู่แค่1อันเองนะครับ โอ้โห เอาเรื่องจัดเลยนะครับอันนี้ ก็เราไปลุยกันต่อเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เราได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พอเติมปุ๊บ นึกว่าจะหมดอีกเยอะ นี่นะครับเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ถ้าเราเอาอันนี้ก็จะใช้7ลูกแก้วนะครับ กับ3พิมพ์เขียวนะครับ แต่ถ้าเราใช้ อันนี้อย่างละอันคือเราได้เกือบ2อันเลยนะ แต่สักทองก็ ออร่าจะสวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสผมจะมาเก็บสีดำนะครับ หรือไม่ก็สีฟ้าอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆ เพราะพิมพ์เขียวเราพอแล้วเราขาดแต่ลูกแก้วนะครับ ก็เพราะฉะนั้น เป้าหมายในวันนี้เราก็คือเจ้าสักทองหรือกล้ามทองอันนี้นั่นเองนะครับ ก็เราไปแลก กันเลยดีกว่านะครับ นี่นะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ที่เพื่อนๆรู้กันนะครับ แต่ผมว่าออกยากพอสมควรนะครับ ก็ลูกแก้วน่าจะออกยากเหมือนกันนะครับ ผมมีลูกแก้วน้อยนะเพื่อนๆ แต่ท่านไหนมีลูกแก้วเยอะผมว่า ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ พิมพ์เขียวไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ แล้วกดสวมใส่ไปเลยดีกว่านะครับ นี่เลยนะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ถือปืนเจ้า XM8 นะครับ นี่ครับ นี่เป็นท่าของเจ้า XM8 นะครับเพื่อนๆ ก็คลิป XM8 นะครับ อัปเกรดนะครับ ผมจะลงคืนนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามรับชมด้วยนะครับ ก็วันนี้กิจกรรมของเจ้าสักทองหรือกล้ามทองอันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เราก็ใช้เวลามาพอสมควรนะครับ ออกยากมากๆนะครับ ประมาณ 5,500 เพชรโดยประมาณนะครับ เพราะว่าผมลูกแก้วผมน้อยนะครับ แต่พิมพ์เขียวยังเหลืออยู่นะครับเพื่อนๆ ก็ ถ้าตีเป็นเงินก็พันกว่าบาทเลยนะครับ เพื่อนๆท่านไหน ยังไม่มีก็พิจารณาดูจากคลิปนี้นะครับ อาจจะเอาสักดำก็ได้นะครับ ประหยัดลงไปเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆ ก็ลองดูนะครับ ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปในวันนี้ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ